ใครไม่ดูก็ช่างแม่ง ผมสนแค่คนที่ดูแล้วรอดจากภัยพิบัติ ผมมีหน้าที่แค่นี้ ถ้าคลิปเนี้ยเอ็งได้ล้านวิว อั๊วจะให้ทุนสร้างซีรีส์ <laughs> ก็อยากรู้เหมือนกัน ลูกหลานสยามจะมีจริงไหม
ไทยคงเป็นไทย มิใช่ชาติเชลยไทย ที่เคยถอยร่นชนชาติศัตรู บางระจัน แม้สิ้นอาวุธจะสู้ สองดาบฟาดฟันศัตรู สู้จนชีพนมลาย
ในกาลของโยมสยามจะกรียุค เพราะผู้นำสมณะจะเสื่อมความน่าเชื่อถือ แต่โยมจะรู้ว่าต้องทำอย่างไง
ข้าได้ข่าวมาว่า พวกไอ้ทิดมั่น มันไปเห็นพวกพม่ารามัญ มันขนปืนใหญ่มาถล่มค่ายเรา
มีคนแอบเปลี่ยนส่วนผสมหล่อปืนขอรับ
พวกเราสู้เพื่ออะไรวะพี่
เพื่อลูกหลานของเรา จะได้จำว่าเลือดสยามต้องเป็นแบบไหนไง
แดนทองของไทยมิใช่ศัตรู แม้ใครรุกรานต้องสู้เพื่อกู้พื้นแผ่นดินทอง แดนทองของไทยมิใช่ศัตรู แม้ใครรุกรานต้องสู้เพื่อกู้พื้นแผ่นดินทอง